สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ Super Comment by Supersamart จบไปแล้วสำหรับฟุตบอลรีโวไทยลีกประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีการแข่งขันทั้งหมด สาม คู่ครับ เสมอไป สอง คู่และก็มีผู้ชนะ หนึ่ง คู่ โดยคู่แรกครับผมสมุทรปราการซิตี้ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโปลิศเทโร เอฟ ซี เสมอกันไปที่สกอร์ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง โดยที่โปลิศเทโรครับทีมเยือนขึ้นนำในนาทีที่ สิบเจ็ด โดยการโขกของเอวานโด เปาลิสตาหลังจากนั้นครับสมุทรปราการเหลือ สิบ คนในนาทีที่ ห้าสิบเก้า ชัยวัฒน์บุรายเป็นใบเหลืองที่ สอง เป็นใบแดง และเจ้าบ้านมาตามตีเสมอได้ในช่วงท้ายของเกมนาทีที่ แปดสิบสี่ ชยวัฒน์ศรีนาวงศ์มงกดลงพื้นให้เจ้าบ้านตามตีเสมอจบเกมเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง คู่ต่อมาครับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี พบกับลีโอ Chiang Rai United แค่เพียงนาทีที่ สาม ทีมเยือนขึ้นนำอย่างรวดเร็วจากผู้เล่นชาวต่างชาติเกตสัน ต่อมานาทีที่ หกสิบแปด อภิชาติเดนมาร์กยิงตามตีเสมอให้กับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี นาทีที่ แปดสิบหก อัครวินสวัสดีครับ ตัวสำรองกระดกบอลข้ามศีรษะผู้รักษาประตูทำให้ลีโอ Chiang Rai United ครับนำสองประตูต่อหนึ่งหลังจากนั้นลีโอ Chiang Rai United ก็มาได้ก็มาได้จุดโทษครับ และเป็นคนเดิมอัครวินสวัสดียิงอีกหนึ่งลูกให้ลีโอ Chiang Rai United ชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งอีกหนึ่งคู่ครับคู่สุดท้ายครับ บี จี Pathum United เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนก่อนน้องใหม่ครับหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี คู่นี้เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็มีดราม่าช่วงท้ายเกมครับหนองบัวโดนยึดประตูคืนเป็นลูกล้ำหน้าครับเจ้าบ้านได้ประตูขึ้นนำก่อนจากลูกตั้งเตะนาทีที่ ห้าสิบหก อันเดรสตูเยสมงขึ้นนำให้เจ้าบ้านขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ หลังจากนั้นครับนาทีที่ แปดสิบหก เป็นลูกโต้กลับเร็วบาลอสทาเดลี่ครับยิงให้ทีมเยือนครับหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี ตามตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งจบเกมก็เสมอกันไปหนึ่งประตูหนึ่งและเมื่อการแข่งขันจบลงก็ถึงเวลาของผมที่จะเข้าไปดูคอมเมนต์ต่างๆของทุกๆท่านเกี่ยวกับทีมรักทีมโปรดของทุกๆท่านครับต้องเรียกว่าวันนี้ก็หลากหลายอารมณ์สนุกสนานเฮฮาเหมือนเดิมวันนี้ผมรวมคอมเมนต์ของทุกสนามฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเมื่อพร้อมแล้วไปฟังคอมเมนต์กันเลยครับมาฟังคอมเมนต์คู่แรกกันเลยครับสมุทรปราการซิตี้เสมอกับโปลิศเทโรครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งคอมเมนต์แรกบอกว่านำหนึ่งประตูคู่แข่งเหลือสิบคนเหลือเวลาอีกมากก็ต้องบดเอาประตูที่สองครับพี่อ้นโอกาสค่ายตายมันมาแล้วนำลูกเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้ในนาทีท้ายๆครับต้องบทขยี้อย่าให้ขึ้นมาได้เรามีคนเยอะกว่าต้องใส่เลยครับเอาไว้เป็นประสบการณ์ครับพี่คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ายอมใจปราการสิบคนยังใส่เต็มร้อยคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสิบตัวยิงสิบเอ็ดตัวอ้ายจะได้ตังค์อยู่แล้ว ขออนุญาตอ่านไม่ครบนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเก่งมากทั้งคู่ที่เสมอกันได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจับบอล speed บอลวิ่งไล่ press ขึ้นเกมสวยๆ เกมนี้ถือว่าสุดๆ หลังจากใบแดงยังเล่นได้ดี ไม่มีที่ตินัดนี้ กองหน้าทื่อไปสำหรับนัดนี้ อ่า อันนี้จากแฟนสมุทรปราการเนาะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันทุกคู่เลยวันนี้ มาตรฐานไทยลีกสูงขึ้นบอกเลย สุดยอดไปเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คู่นี้ดูมุมไหนก็ไม่มีใครเหนือกว่ากัน เพราะอยู่ภาคกลางกันทั้งคู่ สังเกตหลายแมตช์แล้ว ตัวญี่ปุ่นของปราการนี่ หลายคนฟรีคิกระดับเทพๆทั้งนั้น ส่วนสินทวีชัยควรพักได้แล้ว ให้โอกาสเด็กดาวรุ่งบ้าง หลายจังหวะลุกช้า การตะปบบอลดูแล้วมันไม่ไหวแล้ว โอเคไม่เป็นไรครับสู้ครับผม ปรับกันไปเนาะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโปลิสปล่อยให้เล่นง่ายเสมอเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไดสุเกะซากาอิเนี่ยเล่นดีนะ รักษาระดับการเล่นได้ดีมาก ฟรีคิกก็วางเท้ายิงดี จ่ายบอลจังหวะสวยๆได้ดีหลายครั้งมากๆ ถ้ายังเล่นดีต่อเนื่องแบบนี้ ไม่แน่พวกทีมใหญ่ๆ อาจคว้าตัวไปก็เป็นได้ โดยเฉพาะบุรีรัมย์ที่มีลูกพี่เก่าอยู่ <laughs> โอเคครับผม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเทโรเหมือนถนัดบอลรับโต้ พอมาเน้นบุกมันขาดขาดเกินๆซะหมด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเมื่อไรจะดึงตะข่ายให้ตึงๆสวยๆครับ ขัดตามาก <laughs> คนนี้ละเอียดจริง ดูถึงตะข่ายประตูด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สิบเอ็ด คนเท่ากันนี่ เทโรเหนื่อยกว่านี้นะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสมุทรปราการไม่มีเจริญศักดิ์ไม่มีตัวจบสกอร์เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าปราการคมคมหน่อยนะ ผมว่าไม่น่าจะเสมอ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชัยวัฒน์ต้องดูฉันเป็นตัวอย่าง นักเลงตลอดเลยคนนี้ ที่ที่รูปเขาประจำตัวเขาคนนี้นะครับ เป็นนักเตะของทีมชาติเวียดนามครับ <laughs> ไม่ธรรมดาครับ คนที่ชอบยิงฟรีคิกครับคนนั้นครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ปราการหากองหน้าด่วน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าต้องค่อยๆพัฒนา สู้ๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านักเตะเทโรมีรับงาน คนต่อมาบอกเลยว่างานเอ็นเหรอ <laughs> คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสมควรแล้วโปลิสที่เสมอ โอเคครับ ก็จบไปแล้วสำหรับคอมเมนต์สำหรับคู่แรกมาต่อคอมเมนต์ในคู่ที่สองเลยครับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี แพ้กับลีโอ Chiang Rai United ครับด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสาม คอมเมนต์แรกกันเลยครับ ผมเชื่อว่าเชียงรายอยู่เหนือกว่าทุกทีม ไม่เชื่อลองไปดูแผนที่เอา เหนือจริงๆ อันนี้จริง อันนี้จริง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ครึ่งหลังประจวบเล่นดีนะครับ แต่จบไม่ได้เอง เป็นกำลังใจให้ครับทีมจังหวัด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตาข่ายของพีทีประจวบสวยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับสโมสรจังหวัดนะครับ อันนี้ต้องบอกทีนี้แฟนฟุตบอลชาวไทยดูขนาดตาข่ายประตูกันเลยนะทีเดียวตอนนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าตกชั้นก็ไม่ว่ากันครับ แต่ขออย่างเดียวออกแบบเสื้อสวยๆนะครับ รักนะพีทีประจวบ <laughs> โอเคครับผม อันนี้ อันนี้สุดยอดจริง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสู้ๆนะครับประจวบ ปีที่มีตกชั้นห้าทีมยังผ่านมาได้เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเชียงรายฆ่าไม่ตาย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหมอปลาช่วยด้วย <laughs> อันนี้เป็นแฟน PT PRACHUAP นะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอัครวิน รูปร่างดี น่าจะฝากผีฝากไข้ได้ แต่ฟอร์มไม่พุ่งสักที เพราะส่วนมากนั่งสำรอง เลยไม่รู้จะเชียร์ยังไง ส่วนตัวชอบ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าชอบสนามประจวบ ขนาดกำลังดีสำหรับไทยลีกเลย นั่งดูใกล้นักเตะดีด้วย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เชียงรายฤดูกาลนี้ ถ้าเล่นนอกบ้านและใส่ชุดขาว แทบไม่เคยแพ้ไปหาสถิติดูได้ โอ้โห สุดยอด เก็บสถิติยอดเยี่ยมมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ลูกที่สองของเชียงราย เป็นการเข้าทำที่สวยงามมากๆ คลาสสูงจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยากรู้ว่านักฟุตบอลและโค้ชที่เล่นอยู่แต่ละสโมสร เข้าพักอยู่กันที่ไหน ที่สโมสรที่เขาสังกัดอยู่ หรือที่บ้านเขาครับ ใครรู้บอกหน่อยครับ <laughs> โอเคครับ อันนี้ถามก่อนจะรู้ไปทำไมเนี่ย โอเค ขอให้ได้คำตอบนะครับผม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เชียงรายวันนี้ทุกๆคนเล่นดีค่ะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะค่ะค่ะ โอเคครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าโค้ชละของจริง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เชียงรายต่อไปก็ไม่ต้องเล่นในบ้านหรอก <laughs> ฮ่าฮ่าเพราะเล่นนอกบ้านชนะตลอดใช่ไหมครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ารู้จักไหมนายประตูเชียงราย เต้าหู้แปดริ้ว เฮ้ย <laughs> คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่ต้องเล่นในบ้านแล้วเชียงราย ขอเยือนยาวๆ <laughs> ฮ่าฮ่าคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเก่งขนาดนี้โดนบุรีรัมย์ถล่มมาได้ยังไง แสดงว่าบุรีรัมย์นี่อภิมหายอดทีมอันดับหนึ่งในเมืองไทยชัดๆ <laughs> นี่ผมอยากจะบอกว่าเป็นเป็นแฟนบุรีรัมย์หรือเปล่าเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าปีนี้พักรับถ้วยแชมป์สักปีก็ได้นะเชียงราย สี่ปีเจ็ดแชมป์ให้ทีมอื่นเขาบ้าง แม่สุดยอดจริงครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสวยงามครับ เอาความมั่นใจกลับมาให้ได้ และคอมเมนต์สุดท้ายครับบอกว่าเชียงรายมาตั้งแต่เกิดแหมคนนี้ก็เชียงเชียงรายครับโอเคครับจบไปแล้วครับสำหรับคู่เชียงรายมาตอนคู่สุดท้ายครับระหว่าง BG Pathum United เปิดบ้านเสมอกับหนองบัวพิชยะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งมาฟังคอมเมนต์กันเลยครับ คอมเมนต์แรกบอกว่าหนองบัวนอกบ้านคือฟอร์มแจ่มมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแฟน บี จี ถึงกับร้องไห้เลยทีเดียวอันนี้จริงครับผมดูถ่ายทอดสดอยู่ต้องบอกว่าพอ วี อาร์ ถอนประตูมาครับร้องไห้เลยครับแฟน บี จี ครับแหมดีใจมากคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าใกล้ถึงคิวแล้วสินะแล้วเป็นรูปโค้ชคนนี้ครับโค้ชจุนครับ <laughs> โอเคครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจากที่ไม่ได้ดูบอลลีกมานาน ชักอยากกลับไปดูเพราะหนองบัวเนี่ยแหละอ่าเยี่ยมครับหนองบัวครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหนองบัวมาดีจริงคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าหนองบัวสุดๆเยี่ยมจริงๆนายแน่มาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตั้งแต่ไม่มีทิติพันธ์ทีมเสียประตูแทบทุกนัดขนาดหลังใช้ตัวเดิมนะแต่กลางคอยเก็บกวาดก่อนถึงกองหลังนี่ก็สำคัญเหมือนกันแต่แฟนบอลบีจีส่วนใหญ่บอกว่าถึงทิติพันธ์อยู่หรือไม่อยู่ก็ไม่มีผลอะไรทีนี้เห็นหรือยังแต่นักเตะบีจีไม่ก้าวร้าวหรือดุดันเหมือนเจอบุรีรัมย์เลยค่ะ เวลาเจอบุรีรัมย์ไม่ว่าได้ฟาวล์หรือเสียฟาวล์แทบจะกินกรรมการทุกจังหวะ เดียโก้จากเป็นระบบบุรีรัมย์พอมาอยู่บีจีเหมือนต่างชาติโหลๆเลยครับ งงมากจากนักเตะที่เป็นทุกอย่างให้บุรีรัมย์กลายมาเป็นต่างชาติโหลๆให้ บี จี โอเคครับ ก็สู้ๆครับเป็นกำลังใจครับ บี จี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่มีคำว่าทีมใหญ่อีกต่อไปกับหนองบัวแหมสุดยอดครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหนองบัวฟอร์มแกร่งทุกวัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าช่วงท้ายนึกว่ามี comeback หนองบัวเป็นทีมที่สู้มากๆ ใครเจอจะผลเป็นยังไงก็เหนื่อย เกมสวนอันตรายมาก แนวรุกเล่นกันรู้ใจ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจุนเตรียมพร้อม <laughs> โอเคครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าต่างชาติดี ทีมน้องใหม่ก็เก่งได้เท่าแชมป์เก่า ตัวไทยแค่ส่วนประกอบจริงๆ ไม่ต่างกัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พวกที่ว่า บี จี คือพวกที่แท้บอง กาลาลูคือหนึ่งในนั้น <laughs> โอเคครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอยากดูลูกยกเท้าสูงของแฮมิลตัน เทียบกับน้องเทนนิสจังครับ <laughs> จังหวะนั้นเหมือนน้องเทนนิสเป๊ะเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแฟนบอล บี จี น่ารักมากเลยครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พอเปิดหน้าสู้เปิดเกมบุกจริงๆ แนวรับที่ว่าแก่งก็หลวม ฤดูกาลก่อนเน้นรับแน่นๆ อาศัยฟรีคิกเล่นงาน ปีนี้แม้มีตัวจบคมๆ แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาก ไม่ได้ยิงเป็นกอบเป็นกำ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเคยเม้มไว้ปีที่แล้ว บี จี ใช้เงินทุ่มซื้อนักเตะที่แก่และเลยจุดสูงสุดมาแล้วทั้งนั้น ที่ได้แชมป์ปีต่อมาคงยืนระยะไม่ได้ มันเกิดขึ้นจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โครงการเก้าแมตช์ละแต้ม โครงการนี้คุ้นๆนะครับ แต่ชื่อไม่คุ้นเท่าไหร่นะครับ คอมเมนต์ต่อมาว่าท้ายเกมโคตระมัน โคตระดราม่า <laughs> คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเกมกำลังดี เอาเดียโก้ออก จบเลย น่าจะชนะนะเกมนี้ แต่หนองบัวขยันจริงๆ ต้องยอมรับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเกือบมีดราม่าท้ายเกม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแฟนบอลบีจีใจดี มีกล้วยมาฝากด้วย <laughs> อันนี้ไม่รู้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไก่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  พญาไก่ชน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเกมสวนหนองบัวพิชยะ โหดนะ ถ้าไม่ล้ำหน้านี่คาบ้านแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามีเงินอย่างเดียวไม่พอจริงๆ และคอมเมนต์สุดท้ายครับบอกว่าไก่จิกกระต่ายเกือบตายบนปากโอ่งเอ๊ะ อันนี้ไม่ค่อยคุ้นนะครับผม โอเคครับผมก็จบไปแล้วสำหรับผลการแข่งขันแล้วก็คอมเมนต์ต่างๆของแฟนฟุตบอลต้องเรียกว่าหลากหลายอารมณ์ไปตามผลการแข่งขัน เรามาช่วยกันเชียร์ครับ มาช่วยกันส่งกำลังใจให้กับนักฟุตบอลในไทยลีกทุกๆสโมสรนะครับ ถ้ามีข้อเสนอแนะใดๆก็แนะนำมันเข้ามาได้ยินดีน้อมรับอย่างยิ่ง วันนี้ก็จบไปแล้วมาส่งเสียงเชียร์กับสโมสรไทยสโมสรไทยลีกสู้ๆวันนี้ขอตัวลาก่อนครับผมสวัสดีครับ